ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Mini World Block Art เกมแนว sandbox เสริมสร้างจินตนาการ ที่สามารถเล่นได้ทั้งมือถือและ พี ซี กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จัก สี่ map น่าเล่น ก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าในแต่ละ map เป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่ map Mini strike โดยใน map นี้นะครับก็จะแบ่งเป็น สอง ฝ่าย จะมีฝ่ายสีแดงและฝ่ายสีน้ำเงิน ในแต่ละฝ่ายต้องสังหารกัน เพื่อที่เราจะได้รับแต้ม ใครแต้มถึง ยี่สิบ ก่อนนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะไป และก็ข้อดีของ map นี้ไม่ใช่แค่ทำการยิงกันอย่างเดียวเท่านั้น เพราะใน map นี้ก็จะมีกำแพงขวางกั้นมากมาย ที่เราสามารถคอยหลีกเลี่ยงกระสุน หลบวิถีกระสุน และเขายังมีพวก bot ยืนซ่อนอยู่ตรงกำแพงต่างๆ เมื่อเราเข้าไปแดนอีกฝ่าย แล้วเผชิญหน้ากับศัตรูพวกนี้นะครับ เขาก็จะทำการยิงเราเลย ฉะนั้นเราต้องคอยหลบและระวังให้ดีๆ แต่เจ้าพวก bot พวกนี้นะครับ เราสามารถทำการฆ่าได้นะเมื่อเรารู้จัก map แล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ จัดมากก็ดวลแบบหนึ่งหนึ่ง นับถอยหลังนะครับ โก้ มาเอาสีแดง ปืนนะครับ เขาก็จะให้ปืนพก แล้วก็ปืนกลมา โอเค หาก่อน ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหน ฟึบ ไหนวะ ยังไม่ออกมา นั่นไง นั่นไง นั่นไงยิง อุ๊ยอุ๊ยโดน โดน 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 เราเนี่ยโดน ยิง ยิง แย่แล้วครับ โอ้โห โดนเลย ต่อให้ไง เราต้องต่อให้ก่อน งั้นเดี๋ยวเขาร้องแล้วเขารีบออก เปิดพกไปครับ จังหวะนี้ ยิง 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 ว่ายังไง ปืนกลศาสตร์ปับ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 นี่ โดดขึ้นไปครับ หลบ ยิง สาดกระสุนเข้าไป โอเค ถือว่าได้อยู่นะ ก็สามสองครับ แต้มยังนำอยู่ โอ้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 เนี่ยถ้าไม่ระวังเนี่ย เอ็น พี ซี จะแจม จะแจม ปืน ปืนพก ยิง ยิงอ๋อ สี่สอง สี่สอง ในเรื่องสิ แอนสอง <laughs> ของไอเทมอันสองนี้แย่จริง ถ้าขวางอะสาดไปก่อน สาดไปก่อน จีคอตัวนะฮะ damage ก็ได้อยู่ เทิร์นไป บุกหน่อย อื้อหือว่าจะเข้าหลังนิดนึง เจอ เอ็น พี ซี ซัดตายครับ หลบ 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 หลบหรอ หลบหรอ มาแดน มาแดนแดง นึ่ง เรียบร้อย ฆ่าไปครับ อาจจะมีต่อให้สักนิดนึง แต้มต้องห่าง ฆ่าไปครับ ฆ่าก่อน ยิงดอกละเก้าเก้าเนี่ย เขาชอบฆ่าเรา ยิงเรา ปึ๊บ อือหือ เรียบร้อย เอ็ม พี ซี ตั้งข้ามตายแล้ว <laughs> แต่ลักไก่สักหน่อย นั่นไง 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 ไม่โดนเลยนี่ อย่าหลบเยอะ อย่าหลบเยอะ ยิง โอเค ยิ่งมีคนเยอะแต้มก็ไหลไง ฟึบ แต่ใน พี ซี มันก็จะง่ายหน่อยครับ ค่อยๆซัดไป โอ้โอ ตายซะตายซะ เอ็น พี ซี ตายยัง <laughs> เราตายก่อนแล้ว โดดขึ้นมาดูก่อน หลบหมอหลบหมออย่าโผล่มานะ โผล่มาแล้วยิงนะครับ โอ้โหนิดเดียว ต่อให้มากไป แต้มสิบสิบใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องตีคืน กำแพง นิ่งเหรอนิ่งเหรอนิ่งเหรอ ผมเลือดเหลือห้า แย่แล้วสิ ซ้ายขวาโอเคเลือดเพิ่มมานิดนึงนิดนึง หลบขวาครับผมออกขวาแล้วยิงซัดหมอบ เอ็น พี ซี ตัวนี้ยังไม่ตายเหลืออีกนิดนึง โอ้โอ จะบุกแบบตรงๆก็ไม่ได้ หือเขาโคตรแม่นเลย แม่นเป็นน้อง พี่ขอยิงบ้าง ป้าบ ป้าบแล้วว่า เกิดเหรอเกิดเหรอ เอ้ย เอ้ย <laughs> ความโลภ สิบสี่สิบสี่แล้วสิบห้าสิบห้าแล้ว อีกห้าแต้ม ทำไปเล่นไม่ได้แล้ว ต่อให้เยอะจัดไงโอเค ข้าไปครับผม เหลือเหลือนิดเดียว ซัดครับ เอ็น พี ซี นิดนึง เอา เอ็น พี ซี ตายด้วย เหลือเหลือสิบเอ็ด ไหวนะไหวนะไหวนะ หลบได้ออกขวา ซัดเข้าไป จ่อตัว อ่ามาอีกสองตัวยิงเข้าไปครับ และอีกคนหนึ่ง <laughs> จ่อเข้าหัวเลย เอ็น พี ซี แต้มเดียว หรือตัวไหนก็ได้จังหวะนี้ เรียบร้อยครับชัยชนะเป็นของเรา นี่แหละกินหมู และ map ต่อมาที่จะพาไปเล่นนะครับนั่นก็คือ map SOCCER PUSH BATTLE map นี้ก็จะเหมือนสนามฟุตบอลเพราะว่าในแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะมีโกลเป็นของตัวเองกติกาในการเล่นนะครับผู้เล่นเนี่ยจะมีบอลอยู่ในมือเขาจะให้เราปาบอลใส่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเพื่อผลักผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับเข้าโกลหรือประตูของตัวเองเมื่อเข้าประตูปุ๊บผู้เล่นคนนั้นก็จะสิ้นชีพเราก็จะได้รับคะแนนแต่เดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่นะและทีมไหนที่มีคะแนนมากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนอกจากนี้เมื่อเราเอาชนะผู้เล่นได้จนถึงระดับคะแนนที่กำหนดจะได้รับไอเทมพิเศษที่ช่วยในการเล่นก็จะเป็นพวกผ้าคลุมอะไรประมาณนั้นและข้อควรระวังหรือคำเตือนในขณะที่เราอยู่ในสนามเราอย่าออกนอกสนามเพราะไม่งั้นเราจะถูกส่งไปห้องพักซึ่งต้องรอเวลานะครับถึงจะกลับเข้าสนามใหม่ได้หรือเราเนี่ยห้ามเดินเข้าโกตัวเองงั้นเราจะเดี้ยงได้ ส่วนบรรยากาศภายในสนามต้องบอกเลยว่าเขาทำมาดีมากภาพบรรยากาศเนี่ยโคตรสวยเลยไม่ว่าจะเป็นที่นั่งอัศจรรย์มี เอ็น พี ซี มาดูเราด้วยนะหรือจะเป็นในส่วนของประตูก็เมื่อเรารู้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ สาม สอง หนึ่งนับถอยหลัง สี่คนนะครับ เอฟ ห้า เอฟ ห้า เปลี่ยนหน้าจอก่อน การเล่นกดคลิกขวานะครับเป็นการปาบอลเลือกสล็อตหนึ่งด้วยนะ ปาให้โดนนะครับปาโดนก็จะผลักถอยเห็นไหม เขาโกก็จะได้คิวนะครับได้แต้มหนึ่งแต้ม รัวไปปะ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 คลิกได้รัวเลยผ้าคลุมได้มาก็อย่าลืมใส่ด้วยนะกดตัว บี ใส่ในช่องสล็อตนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น หนึ่งแมปที่มันมาก รัวไปครับ เอ้ยเอ้ยตัววาร์ปตัววาร์ป เด้ง ดูฝั่งเราในชุดอย่างเท่ฝั่งเขาชุดคนป่าเอ้ยออกสนาม เนี่ยออกสนามก็ต้องมานั่งพักรอก่อนนะครับ รอเสร็จปุ๊บเราก็เข้าเล่นได้ใหม่ จากนั้นอย่าออกสนาม แล้วก็อย่าโดนประตูด้วยงั้นเดี๋ยวตาย รัวไปฮะ ไม่เด้งเลยนี่โอเคปิวไป map ต่อมา map ที่สามที่จะมาแนะนำนั่นก็คือ map Alien เก้าสิบ หรือ Alien เก้าสิบ สำหรับใน map นี้เราจะได้รับบทบาทเป็นหน่วยรบพิเศษถูกส่งมาเพื่อค้นหาไมโครชิปภายในห้องใต้ดิน monster ภายใน map นี้นะครับเราก็จะเจอพวกเอเลี่ยนที่หลุดออกมาจากการทดลองแต่เมื่อเราสังหารเอเลี่ยนพวกนั้นก็จะได้รับพวกกล่องปฐมพยาบาลและกระสุนปืนคือเขาจะให้ปืนมานะก็จะเป็นปืนกลหนึ่งกระบอกวัคซีนเพิ่มเลือดและพวกขนมปังในส่วนของเบอร์เกอร์เนี่ยจะเพิ่ม damage ใกล้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยากได้อาวุธมากกว่านี้นะครับเราสามารถมาตีกล่องตรงนี้ได้นะฮะกดคลิกขวาเขาก็จะมีปืนขายถ้าจะให้ผ่านง่ายมากขึ้นแนะนำให้ซื้อปืนกลหนักซื้อมาติดไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าใช้กระสุนเดียวกันแล้วก็มากดรับที่โกดัง แค่นี้ฮะอาวุธของเราก็จะมาอยู่ใน ช่องสล็อตแล้วที่เหลือเราก็ทำการยิง พิชิตไปเอเลี่ยน ขายหมด ยิงให้ตาย ยิงตายเสร็จนะครับเก็บของ แล้วก็เดินสำรวจ หาก่อนนะ เราต้องหาสวิตช์เพื่อเปิดประตูเพื่อไปยังในโซนต่อไป เอเลี่ยนเยอะมากโอ้เจ้าตัวเขียว นี่มันอะไรกันนี่ ห้องซ้ายห้องขวาอ่ะเดี๋ยวห้องขวาก่อนแล้วกัน ห้องทดลอง ไม่มีอะไรเลยนอกจากคอมพิวเตอร์แล้วก็ตู้กดน้ำ ห้องนี้ล่ะห้องนี้มีเอเลี่ยนสีชมพูนะครับ เอเลี่ยนสีเขียวแต่เอเลี่ยนสีเขียวมันเยอะไปแล้วโอ้ยเยอะไปกดกินเลือดก่อน อ้อ ปืนกลยิงไป เราจะดองไหมเนี่ย กินเลือดฮะเปลี่ยนสองสลับห้า ปืนนี่แหละปืนปลดปืนกลรัว รัวหนักๆรัวหนักๆเริ่มกินแฮมเบอร์เกอร์เลยกินเรียบร้อยนะครับได้รับปั๊บ ต่อมามาห้องนี้ ยิงไปเคลียร์เอเลี่ยนให้หมด ทำการหาสวิตช์ นั่นใช่สวิตช์ไหม กดคลิกขวานะครับเปิดสวิตช์ โอเค เมื่อเราเปิดสวิตช์เรียบร้อยทางเดินเราก็เปิด คราวนี้เอเลี่ยนมามากกว่าเดิมอีก เราต้องหาสวิตช์อีกแล้วใช่ไหม ขอเคลียร์ก่อนนะ <laughs> เยอะมาก จืบ โซนนี้โซนนี้เอเลี่ยนสีชมพูอย่าตามมา สีเขียวสีชมพูเยอะเหลือเกิน กินเลือดกินเลือด ช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนจะตาย แต่เก็บกระสุนด้วยฮะเดี๋ยวกระสุนหมด reload ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป คราวนี้เราก็ตรงไปเลยครับ มีเอเลี่ยนสีฟ้าเพิ่มเติมมารู้สึกว่าจะถึกมากกว่าเดิมเพราะว่าเลือดเขาอยู่สองร้อย ผ่านประตูไปฮะ ค่อยๆฆ่า เยอะมากอย่างที่เห็นนะครับในการที่เราผ่านด่านในแต่ละช่วงเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขบอกอยู่ อย่างที่เขาให้หาเก้าอี้สีฟ้าเพื่อเราจะโดดข้ามไปอีกทิศหนึ่งไกลที่เราจะถึงเป้าหมายใช่ไหมเราจะหาชิป เปิดได้ไหมยังไปไม่ได้สินะเราต้องมาเส้นทางตรงนี้ก่อน โคตรเปลี่ยวเลย ได้ยินเสียงน้ำด้วยนะครับ อื้อหือโคตรเยอะ เดี๋ยวก่อน <laughs> หมูสดโซโล่เดียวก็จะอย่างนี้แหละกินเลือดไปก่อนนะ reload กระสุน reload กระสุน โอเค ไอเรื่อง จะเยอะไปไหน โดยเฉพาะตัวสีฟ้านี่ damage โคตรแรง กินอาหารกันครับ เดี๋ยวก่อน รีบอีกแล้ว โอ้เขานี่ตัวสีแดงฮะสามตา reload เสร็จ กินอาหารอีกแล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็ไปลุยต่อ โอ้โหตัวโคตรใหญ่ ตัวดีเดียวตายด้วย <laughs> เกิดครับผมเกิดมาแล้วหัวต่อ บอสแล้วไง สายบวกสักอย่าง มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มากฮะ ปึ๊บยิงไป โอ้โห แต่ก็ drop ของอยู่ได้ไข่สิ่งมีชีวิตเอเลี่ยนยาทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะเรามากดสวิตช์ตรงนี้กันก่อน อ่ะเรียบร้อยนะครับกดสวิตช์ไปแล้ว เราก็เข้ามาถึงแล้วครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการเราก็ต้องกลับทางเดิมสินะ เรียบร้อยเมื่อเราเอาชิปกลับมานะครับเราก็จะได้รับชัยชนะแบบนี้นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งด่านที่น่าสนใจมากๆนะครับมีทั้งความตื่นเต้นอันตรายรอบด้านฉะนั้นอย่ามาคนเดียวนะงั้นมาต่อกันที่ map ที่สี่นะครับกับ map Antistress Relax แบบนี้ก็จะเป็น map สบายๆเอาไว้ relax ก็ตามชื่อ map ของเขาเลยนะครับซึ่งก็จะมีของให้เราดูมากถึงสามสิบแบบบวกแต่ละแบบเนี่ยเขาแยกเป็นห้องให้ชัดเจนแล้วก็จะมีป้ายเขียนกำกับก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เข้าแบบหน้าตาแบบนี้แล้วกันเนาะห้องแรกนะครับก็จะเป็นกล่องไม้ เราสามารถดูตัวอย่างได้จากหน้าห้องด้วยนะ ลองหวดหน่อย นี่กล่องไม้เยอะแยะไปหมดเลย ไปห้องที่สองนะครับ ลูกกลมๆแบบนี้ นั่นก็คือก้อนเหล็ก โอ้โห ตีแทบไม่กระเด้งเลยฮะแต่กระเด้งได้อยู่ เอ๊ะกระเด้งหรือไม่กระเด้งก็กระดอนแล้วกัน <laughs> ส่วนของขวัญตรงนี้ฟรี item สองนาทีไหมอันนี้เอาไว้ดูโฆษณาเฉพาะในมือถือเพื่อรับ item นะครับของก็จะมีความโดดเด่นมากขึ้นอันนี้ห้องสามนะครับก็จะเป็นสระน้ำเป็นใบไม้แบบนี้เนาะและห้องนี้นะฮะก็จะมีเสียงเพลงเบาๆบิ้วบรรยากาศด้วยนะครับ ลองฟังกันดูไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่านะ แม่สบายมากนะครับเหมือนจะหลับเลย ส่วนห้องที่สี่นะครับ ก็จะเป็นไขประแจ เราไปดูกัน อ่าตีแล้วหมุนได้นะ ตีทีล่ะ ก็หมุนนะครับ ไปต่อที่ห้องถัดไป ห้องที่ห้า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ใช้ในบริษัท เปิดประตูไปครับ เคาะไป ถัดมานะครับ ห้องที่หก อันนี้ก็จะเป็นปืนระบายสี มีหีบนะครับกล่อง เอาออกมาลองดู ยิงเข้าไปฮะ อ่า เปลี่ยนสีได้นะครับ สลับสีอย่างนี้ ปึ๊บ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  ระบายสีห้องไป ห้องที่เจ็ด ลวงตาคุณ ลวงตายังไงอ่ะ อ๋อ นี่ฮะ <laughs> ปวดตาใช้เล่น ห้องที่แปด spinner หมุนดูครับ ฟิว ห้องที่เก้า บอลสามสี มีบอลอยู่สามสีฮะ บอลสามลูก ห้องที่สิบ แก้วน้ำมีส้มและน้ำแข็ง ลองเข้าไปดูครับ แก้วน้ำมีส้มน้ำแข็ง อุ๊ย <laughs> จมน้ำแล้ว เราออกไม่ได้สินะอย่างนี้ อ๋อ เรากดของออกมาได้นะ ห้องที่สิบเอ็ด ของเล่นยุคเก่า ยังไงวะ อ๋อ ที่ต่อยมวยนะครับ โบะโมะโบะต่อยเข้าไป อือ อือ <laughs> ต่อยไม่โดนด้วย โอเค ได้อยู่ ห้องที่สิบสอง ตู้ปลา รับชมตู้ปลาหน่อยครับ โอ้ มีปลาด้วย อันนี้ล่ะ มีเหมือนกันฮะ เอามากินได้ไหม ไม่ได้ ห้องที่สิบสาม ยิงธนู เขาจะมีกล่องให้เรานะครับ กล่องธนูใช่ไหม เอาลูกดอกออกมาด้วย ปึ๊บ แล้วเราก็ง้าง ยิง ยิงอีก กลางเป้า ดอกที่สาม อืม สามดอกติด หลังๆเนี่ยก็จะมีความน่าหลงไหลมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็มาหาคำตอบกันดูได้นะครับ ในแมปนี้ และนี่แหละครับก็คือเกม Mini World Block Art สามารถไปเล่นเพลินๆกันได้นะครับ ลิงก์ Download เนี่ยก็อยู่ใต้ล่าง description แล้ว ไปจิ้มลิงก์กันได้เลยนะครับ ยังไง part นี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สามารถติดตามความสนุกจากเกม Mini World Block Art ได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram ไปรับชมคอนเทนต์ต่างๆมากมายได้เลยนะ